ครับสวัสดีครับเราวันนี้เราพาท่านเข้ามาในถ้ำนะครับ ชมคลิป ที่สองที่ต่อไป ในถ้ำมีอัศจรรย์สิ่งแปลกประหลาดสวยมาก เป็นที่อัศจรรย์งดงามมากครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ ติดตามผมมาครับ
กดน้ำ
ช่วงนี้ก็สวยมากครับ
แมงมุมมาแล้วคนด่าอยู่เฮ้ยแม่แล้ววิ่งแมงมุมพิษหนักที่สุดในโลกอ่ะ หนักที่สุดในโลก
แมลงมุม แมงมีพิษก็มีในถ้ำครับ
ใช่ครับ ตี วิ่ง ตอนนี้
จุดนี้ก็สวย
มีเก้า
จะเข้ายิ่งลึกยิ่งสวยครับ
มีเก้า
ไม่ละ
มีลงไปผมได้ไหมครับ
เป็นดูเหมือนเป็น แอ่งน้ำ นี่ก็ดูเหมือนรอยเท้า แล้วแต่ ท่านจะดูว่า เป็น รูปอะไรแตกต่างครับ เพราะมีเยอะ
สวัสดีครับ ไปผมหน่อย รูปไปผมหน่อย แรกแล้ว เออ โอ้ยผมมัน
จ่างอยู่เนี่ย เนี่ยที่หัวจ่างเลย
ที่ผมขึ้นไปกี้เนี่ยครับ
อืม
แพร่มาแพร่เหม็นงาช้างจริง
ลุงแพ้จะลงได้กับได้ ไอ้จะโป้งนะ
ข้างในดูมันรอยเท้าพระพุทธเจ้า
มันมีกี่ก้อนครับ มันมีกี่ก้อน มันมีก้อน เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาผมว่ามันเป็น เอา
สวยมากเลยครับ อัศจรรย์ที่สุดเลย
ไม่โอ้โห อยากเป็นข้อสองอยู่อยู่ภายวันนี้นะ
สวยเป็นธรรมชาติครับยิ่งเข้ายึกยิ่งสวยครับ นี่เรา
ในโลกไหนนะครับ
ลงไล่กันไงกันนะ แล้วผมตัวจะโดนลงยังไง โอ้โหมามาเลยมาเลย
ตัวมันอยู่กัน
มันน้องอ่ะ
ฮะ
มันน้องอ่ะ ครับเข้ามาได้ครับ สวยมากนะครับยิ่งเขาลึกยิ่งสวยครับอากาศก็ดีด้วย หายใจก็โล่งไม่อึดอัด เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ธรรมชาติสวยมากเลยครับ ข้างในแม่มีสัตว์เดิม เป็นแมลงสัตว์เป็นคางคกหรืออะไรครับ มี พอจะเดาไม่ได้ไหมว่าเป็น ตัวไม่อ้วนเลย ให้โชคให้ลาภเด้อเข้ามา ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อที่ได้ดูคลิปนี้ สาธุ
นี่ขึ้นได้นะครับ
ยิ่งเข้ามาลึกยิ่งสวยครับ เราจะพาท่านเขาเข้าไปข้างในอีกนะครับ ครับ ตามเข้ามาจากข้างใน ยิ่งลึกยิ่งสวยครับ ก็มีรอยมัน มนุษย์หรือว่าเข้ามาทำลายอยู่ครับ ตัดออกไป มีคนเข้ามาทำลายอยู่ มีรอยหักมีรอยเก็บไป เดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปในอีกนะครับ ติดตามไปเลยนะครับ ในทางยากลึกปิดเพียง ยิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งสวยมากครับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นชื่อถ้ำอะไร รู้แต่ว่าอยู่ที่ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ เจ้าของโคกเอ๋ยอยู่ที่นี่ทำไมเนี่ยออกไปข้างนอกไหม หรือจะอยู่ที่นี่ ถ้าจะออกไปข้างนอกให้กระโดดเดินหน้า ถ้าอยากออกไปแค่กระโดด กระโดดขึ้นตามทางไปถ้าอยากออกไปเดี๋ยวจะพาออกไปให้ ออกไปหากินข้างนอกคงจะมีอาหารกินเยอะ อยู่ข้างในไม่มีอะไรกิน เราได้พาออกไปให้เนอะ ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ผมบอกว่าถ้าอยากออกไป ถ้าออกอยากออกไปผมจะพาออกไปให้ให้เขาเดินนำหน้าไป ถ้าเขาไม่อยากออกไปอยู่ที่นี่ก็ ไม่ต้องดิ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็นำหน้ามาแล้วครับถึงจุดนี้แล้ว นำหน้ามาไกลแล้ว คิดว่าเขาคงจะอยากออกไปนะครับ พาเขาออกไปเขาตัวผอมมากไม่อ้วน จะพาออกหากินข้างนอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก็นะครับ ใครชอบขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ